ที่แปลงเดียวกันอาจารย์แนะนำนะให้แบ่งแยกให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ก่อนนั้นก็กำหนดทางออกไว้ให้ชัดเจนให้ทางออกร่วมกันมันจะได้ไม่มีใครได้ที่ตาบอด นะใครที่มีลูกมีหลานแล้วเอาชื่อเอาชื่อไปอยู่ร่วมกันในที่แปลงเดียวกันเดี๋ยวมันทะเลาะกันพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวทะเลาะกันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นความกันทำร้ายกันถึงแก่ชีวิตก็มีเรื่องที่เรื่องทางเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นพ่อแม่นะ แบ่งที่ให้เรียบร้อยค่ะแบ่งที่ให้เรียบร้อยตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่แล้วก็กำหนดทางออกร่วมกัน อ่าแบ่งให้คนละแปลงโอเค แต่ยังไม่ได้โอนแบ่งให้คนละแปลงแต่ยังไม่ได้โอนให้โอนให้เรียบร้อยนะฮะให้โอนให้เรียบร้อยขาดการว่าแบ่งให้คนละแปลงเนี่ยให้โอนก่อนค่ะเดี๋ยวมีปัญหาตอนที่พ่อแม่ไม่อยู่นะให้ไปโอนนะคะพาไปโอนให้พ่อแม่พาไปโอน โอนค่ะโอนค่ะอาจารย์แนะนำให้โอนนะคุณแม่ไปบอกคุณพ่อคุณแม่นะ ถ้ายังไม่โอนถือว่าเป็นของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แบ่งด้วยวาจาไม่มีผลทางกฎหมายนะ